การอธิษฐานคือการพูดคุยกับพระเจ้าโดยคำพูดของเราเองการอธิษฐานไม่ใช่การฝึกสมาธิหรือการตั้งจิตปรารถนาให้เป็นไปตามความตั้งใจของเราและการอธิษฐานก็ไม่ได้เป็นเพียงการทูลขอสิ่งต่างๆจากพระเจ้าเท่านั้นแต่การอธิษฐานเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพระเจ้า การอธิษฐานเปรียบเสมือนลมหายใจเราต้องหายใจเข้าออกตลอดเวลาเพื่อจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ฉันใดเราก็ต้องอธิษฐานอยู่ตลอดเวลาเพื่อเราจะมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าฉันนั้น ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเราก็สามารถคุยกับพระเจ้าได้ตลอดเวลาได้ทุกวินาที จะอธิษฐานอย่างไร 1. สรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์เป็น 2. ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทำ 3. สารภาพความผิดบาปในแต่ละวันต่อพระเจ้า 4. ทูลขอพระเจ้าในความปรารถนาของคุณ 5. ทูลขอพระเจ้าเผื่อผู้อื่น
พระเจ้าที่รัก ขอพระเจ้าทรงอวยพรวันเวลาของลูก ทรงสำแดงพระกรุณาเหนือชีวิตลูก ขอทรงมอบสันติสุข ขอพระเจ้าทรงสถิตและนำหน้าลูก ขอทรงติดตามอยู่เคียงข้างและโอบล้อมตัวลูก ขอทรงประทับอยู่ในลูก ให้ทุกวันมีความชื่นชมยินดีของพระองค์เต็มและล้นออกจากชีวิตของลูก ให้สันติสุขและความชื่นชมยินดีปกคลุมคนรอบข้างลูก ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอวยพรชีวิตของลูก ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน